เห็นไหมครับนี่ครับ นี่คือดินดีนะครับนี่ครับ แปลงนี้นะครับมีฝุ่นขี้ควายนะครับแล้วก็ ผมไถ กบ กอ เฟื่องนะครับต่อเฟื่องหรือว่า ต่อช่างข้าวนะครับนี่ครับ เขาผมก็เลยแตกกอดีนะครับ เช้านี้กำลังงามแตกกอดีนะครับเห็นบ่ครับนี่ครับ กำลังเขียวทน เขียวนานนะครับ นี่คือ ต้นเขาที่งามนะครับขยายกอดีนะครับ ต้นหญ้าครับใครมีต้นหญ้ากระท้อนออกนะครับในแปลงหน้าเฮาครับเห็นไถหญ้านี่มาแย่งอาหาร ในหน้าเขาเฮานะครับกับบ่ แม่นผลดีนะครับมันมีหญ้านะครับ นี่ครับการทำหน้านะครับเพราะว่าเฮ็ดหยังครับก็ต้อง เอาใจใส่ ถ้าเราบ่เอาใจใส่นะครับก็บ่ ทุกอย่างกับบ่ประสบความสำเร็จนะครับ ถ้าเราไม่เอาใจใส่นะครับนี่ครับ หญ้า ผมก็มีเหมือนกันนะครับหญ้า ไม่ใช่ว่า ไม่มีนะครับ นี่ครับ คลิปนี้นะครับ เป็นแปลงหน้าเขา วันนี้นะครับ ผมจะลงคลิป แปลงนาของผมสามคลิปนะครับทุกคนนี่ครับ นี่ที่ผมลงเมื่อเช้านี้ครับตอนเช้ามืด ก็ เป็นคลิปเก่าผมนะครับผมมาตัดต่อเอาทุกคนนะครับก็ฝาก ดูด้วยนะครับนี่ครับแต่นี้เป็นคลิปปัจจุบันนะครับนี่มันหมาดเลย นี่ครับ ถ่ายใหม่ๆลงใหม่ๆล่าสุดเลยนะครับ นี่ครับมาดูข้าวแตกกอ กอใหญ่ใหญ่จริงนะครับ นี่ นี่ครับ งามสุดยอดเลยครับ แต่กอดีนะครับทุกคน นี่ครับ นี่ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนนะครับ ความดูนาข้าวตอนเช้าแบบนี้ครับตอนเช้าๆนะครับตื่นเช้ามา ก็ไม่ต้องทำอะไรครับมาเดินเลาะดูนาข้าวนะครับทุกคน ใครมีนาข้าวก็จะ เริ่มเดินไปเลาะดูนะครับ เลาะดูทุกวันทุกวันนะครับ จนกว่าจะได้เก็บเกี่ยวนะครับทุกคนนี่ครับ ถ้าปุ๋ยไม่พอนะครับถ้ามันเหลือง นะครับถ้ามันเปลี่ยนสีแล้วเราก็ ซื้อปุ๋ยมาไหว หยอดใส่นะครับอย่าใส่หลายเลยครับ ใส่น้อยๆแต่กินนานๆนะครับเราต้องใส่แบบนี้นะครับอืม เราใส่น้อยๆเรา ได้กินนานเราใส่เทีเดียว กินข้ามใหญ่ข้ามโผอะไร เอาไปมาเข่าตายเลยครับนี่ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับทุกคนฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับต่อไปจะเป็นคลิปข้าวเหนียวนะครับ เราจะพาลงมาดูข้าวเหนียวผมนะครับ นี่ครับ ว่านนี้ผมไม่ได้ลงไม่ ข้าวเหนียวนะครับ ถอนหญ้าครับนี่คือหญ้า หญ้าอะไรหญ้าผือหลายครับ หญ้าผือหญ้าหั่งกาแถวบ้านผมเยอะแยะ บ้านเพื่อนๆมีบ่ครับหญ้า นี่ครับนี่บ่ครับ หลายนะครับ เห็นก็ต้องถอนออกนะครับ นี่ครับ เฮ็ดนาข้าวนะครับ ขันเท่าเหลือกินเท่าถึงจะขายนะครับ ก็ว่าปีหนึ่งกินกี่กี่กระสอบนะครับ